สวัสดีครับ หูกระต่ายยักษ์ใจแอนหูกระต่ายอย่าเอามือไปถูกเด้อเห็นไหม หนามชัดๆ ถ้าตัวนี้มันตำเจ้านะเอ้ย สุดยอดสุดยอดนี่ค่ะ ลูก กระบองเพชร ไม่ใช่บอระเพ็ดนะกระบองเพชร กำลังเริ่มออกเลยตะมุตะมิ เยอะมาก อากาศกำลังดีโอ้ดูลูกมันดิเดี๋ยว ไม่รู้ว่าสีนี้สีอะไรไม่สีเขียวก็สีแดง เต็มเลย นี่ค่ะลูกมันค่ะ ลูก บอระเพ็ดเอ้ยเหมือนมีคนเด็ดไปด้วยอ่ะ ไม่ไม่คนก็หมีแหละมาเด็ดต้นใหญ่มากดูสิ หูกระต่ายยักษ์พี่โน่ใหญ่มาก ดูดิ บางทีมันขึ้นเป็นเพี้ยนั่นแหละเริ่มเพี้ยละเดี๋ยวเพี้ยเสร็จแล้วมันเพี้ยมันจะดูดน้ำไปข้างๆออกไปเดี๋ยวมันก็จะตาย ดูดิ ดูนะคะ บอระเพ็ดไม่หนาวหรอกเดี๋ยวเดินขึ้นไปก็หายหนาวแล้ว